หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สอนเรื่องความรัก คำสอนเรื่องความรักตามแนวทางคำสอนของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เรียบเรียงจากหลักธรรมและแนวคิดที่ท่านสอนจริงๆ ว่าด้วยเมตตากรุณา วางใจถูกต้อง ไม่ใช่ความรักแบบโลกโลกที่นำมาสู่ความยึดติดและความทุกข์ คำสอนเรื่องความรัก หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ข้อที่หนึ่ง ความรักต้องตั้งอยู่บนเมตตาไม่ใช่ตัณหา หลวงปู่มั่นสอนว่า รักที่มีตัณหานำหน้าย่อมนำทุกข์มาให้ รักที่มีเมตตานำหน้า ย่อมให้ความเย็นแก่ใจ รักแบบโลกมักปนด้วยความอยาก ครอบครอง หวงแหน แต่รักที่ตั้งอยู่บนเมตตา คือรักที่หวังดีโดยไม่เรียกร้อง รักแบบนี้ไม่ร้อน ไม่ฝืน ไม่บังคับ และไม่สร้างภาระให้ใจ ข้อที่สอง รักใครต้องไม่ลืมรักใจของตน หลวงปู่มั่นสอนภาวนาว่า ใจเรานี่แหละสำคัญ อย่าให้รักพาใจตนเองให้หลง ถ้ารักใครจนสูญเสียตัวเอง นั่นไม่ใช่รัก แต่คือการหลง ใจที่มั่นคงและรู้ประมาณ จึงจะสามารถรักผู้อื่นได้อย่างถูกธรรม ข้อที่สาม ความรักใดก็ตาม ต้องเห็นตามความไม่เที่ยง หลวงปู่มั่นเตือนเสมอว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วย่อมดับเป็นธรรมดา เห็นตามนี้จึงไม่หลง และวางใจได้ถูกต้อง รักก็เป็นสภาวะหนึ่งที่เกิดและดับ ถ้าเข้าใจความจริงนี้ ใจจะไม่ยึดจนเกิดความทุกข์ และจะรักด้วยความอ่อนโยนมากขึ้น ข้อที่สี่ รักแท้ต้องไม่เบียดเบียนกัน ผู้หวังดีจริง ย่อมไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ทำให้ตนเดือดร้อน หลวงปู่มั่นเน้นว่า การรักใครด้วยความหึงหวง ควบคุม หรือทำให้เขาอึดอัด ไม่ใช่รัก แต่เป็นกิเลส รักที่แท้ต้องอ่อนโยน รักษาใจทั้งสองฝ่ายให้สงบ ข้อที่ห้า ความรักต้องคู่กับสติ มีสติคุ้มใจ รักก็รักอย่างผู้มีธรรม ไม่มีสติ รักก็เป็นไฟเผาใจตนเอง เมื่อมีสติ เราจะรู้ว่าควรให้แค่ไหน ควรวางแค่ไหน ควรเข้าใกล้เมื่อไร ควรถอยเมื่อไร แต่ถ้าไม่มีสติ ความรักจะกลายเป็นความฟุ้งซ่านและความยึดมั่น ข้อที่หก ความรักที่สุขที่สุด คือรักที่ปล่อยวางได้ หลวงปู่มั่นกล่าวไว้ว่า รักได้ก็ต้องวางได้ ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเข้าใจตามธรรม ไม่ได้แปลว่า เลิกรัก แต่หมายถึงรู้ว่าอะไรอยู่ในอำนาจของเรา อะไรไม่อยู่ในอำนาจของเรา ปล่อยวางด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวด ข้อที่เจ็ด รักผู้อื่นแต่ไม่ลืมรักธรรม หลวงปู่มั่นมักเตือนศิษย์ว่า รักธรรม รักษาธรรม ใจจึงไม่ตกเป็นทาสโลก ความรักทางโลกเปลี่ยนแปลงเสมอ แต่ความรักในธรรมจะทำให้ใจยืนอยู่ได้ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ใจจะไม่ล่ม ไม่พัง ไม่หลง สรุปคำสอนความรักจากหลวงปู่มั่น รักด้วยเมตตาไม่ใช่ตัณหา รักผู้อื่นแต่ต้องไม่ทิ้งใจของตน เห็นความไม่เที่ยงของทุกความสัมพันธ์ รักที่ดีไม่เบียดเบียนกัน มีสติกำกับความรัก รักได้วางได้ด้วยปัญญา รักธรรมคือรักที่ไม่ทำให้ใจตกต่ำ